ทุกคนเราขอประจานสินค้าตัวนี้ พอดีไปเห็นคนอื่นเขาใช้มา ใช้กันเยอะมากไอเราก็เห็นคนอื่นใช้ก็อยากใช้ตามเขาก็เลยลองซื้อมาสักอันดูสิได้มาแล้วก็ลองมาทำตามเขาติดนู่นตรงนั้นตรงนี้ติดหน้ากระจกหรือว่าติดตรงที่บังแดดบังลมนี่ติดไปลองทำเหมือนเขาโยกหน้าโยกหลังหมุนซ้ายหมุนขวาเอียงหน้าเอียงหลังเอาแม่ ไอเราก็นึกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนคนอื่นเขาพูดกันไหมที่ไหนได้โอ้โห มันใช้โคตรดีเลย ไอเราก็นึกว่ามันจะดีเฉยๆมันไม่ใช่ละมันโคตรดีเลยขับรถไปภาพโคตรนิ่งไม่มีสั่นสะเทือนไม่มีตกไม่มีอะไรเลย ภาพนิ่งมากขนาดถ่ายจากกล้องมือถือเราจะให้เรา